เอาล่ะเมื่อมี Freedom ก็ต้องมี Justice นะทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้า Infinite Justice สีแดงแรงสามเท่าโอ้โหสภาพกล่องนี่คืองานจีนของแท้ๆเลยนะกล่องเปิดยับขนาดนี้โอเคเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าอย่าเสียเวลากับหน้าปกกล่องเลยเพราะมันไม่มีอะไรสีแดงข้างในคือสีแดงแรงสามเท่าทุกคนเป็นสีแดงที่จริงใจมากส่วนเรื่อง detail บนชิ้นงานก็ถือว่าทำได้โอเคนะทุกคนเรื่องคราบพลาสติกนี่คือยังไม่เห็นเลยนะนี่ก็มีชิ้นส่วนตามข้อต่อที่เป็นสีเทามาด้วยนะทุกคนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ beam เอฟเฟกต์ beam นี่คือโล่ beam ที่คืองอมาตามสภาพเพราะโดนยัดยัดยัดมาส่วนสีอื่นก็โอเคนะไม่ได้ดูแย่แถมสีดำนี่คือชอบมากคือดำจริงๆอ่ะส่วนสีเหลืองนี่คือเหลืองออกเหลืองเข้มนะแล้วก็มีสีเขียวออกเขียวเข้มเข้มกว่าทั่วไปหน่อยอันนี้คู่มือไม่ซีดเหมือน Freedom แล้วเพราะคนละค่ายกันคู่มือถือว่าโอเคสีสดใช้ได้อยู่ทุกคนคู่มือก็คือตามของบันไดเป๊ะไม่มีอะไรพิเศษเลยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพอประกอบเสร็จแล้วน้องจะออกมาเป็นยังไงกับเจ้า Infinite Justice สีแดงแรงฤทธิ์ไปดูกันเลยเอาล่ะทุกคนพอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ beam แล้วก็ด้าม beam มาให้อีกเยอะมากเลยนะมีโล่ beam ด้วยแล้วก็มีที่ไว้กับเออใส่กับ Action Base เลยทุกคนแล้วก็มีปืนโล่รวมๆก็แค่นี้แล้วก็มีมือหนึ่งคู่ที่เป็นมือกำนะโอเคเรามาพูดถึงเรื่องการประกอบกันดีกว่าเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่ประกอบได้ง่ายประกอบได้ง่ายจริงๆทุกคนไม่มีเหลาไม่มีคว้าเลยก็คือใส่ตรงไหนก็คือเข้าเข้าเข้าแน่นเลยทุกคนอันนี้คือเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะชื่นชมมากว่าประกอบได้ง่ายจริงๆแต่ติดนิดเดียวทุกคนมันมีบางจุดที่อาจจะไม่สนิทอย่างเช่นตรง backpack ด้านหลังที่ทำยังไงมันก็ไม่สนิทแล้วก็แอบหลวมนิดๆหน่อยๆด้วยส่วนตามข้อต่อและจุดขยับของน้องก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยทุกคนไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่หลวมนะถือว่าแข็งแรงดีทุกคนจัดท่าสนุกเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าโอเคใช้ได้นะกับงบที่ไม่เกินสองแบงค์แดงเลยทุกคนเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากนะทุกคนอยากจะให้ทุกคนดู insert กันเต็มๆไม่เฉยในคลิปนี้นะอยากจะพูดมากกว่านี้แหละแต่มันไม่มีอะไรจริงๆเพราะว่า Infinite Justice นี่คือไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเป็นตัวหนึ่งที่งานจีนไม่ว่าค่ายไหนเขาก็ทำออกมาได้ดูดีนะทุกคนยกเว้นจะไปเจอพวก คิว ซี อะไรแบบนี้แต่ก็มีแอบเสียดายอยู่เรื่องนึงทุกคนนะก็คือการที่เขาไม่ให้ decal มานี่แหละซึ่งภาพโปรโมทของเจ้าตัวนี้เขาให้ decal มานะแต่เสียดายที่ในกล่องไม่ได้ให้ decal มาแล้วก็สติกเกอร์ที่ให้มาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคและน่าลองสำหรับงบไม่เกินสองแบงค์แดงของเจ้าตัวนี้นะทุกคนนะใครที่สนใจหรือชอบก็ไปตามตามกันได้ทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปดู insert กันเต็มๆเลยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปละ